แต่งหน้าไปงานแต่ง
ไปงาน
ดิฉันนะคะฟาดแบบสายฝอ
ใช่ โอ้ยฉันจะไปงานแบบสายเกา
make a difference จริงๆ เวลาถ่ายรูปโดยเฉพาะตอนไปงานแต่งกลางคืน
จะขอโทษที่จะทำเหมือนกูเล่นลิเกกูจะไปเล่นงิ้ว แต่ว่าคนดูอะเขาอยากจะเชื่อถือเราปะวะ
เหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยอะโซ
บ้าแล้วอะ
พร้อมจะ fierce พร้อมจะฟาด เธอดูใกล้ๆสิหน้าผากฉันไม่มีรูขุมขนแล้ว
เราไม่เน้นหวานเราเน้นรวย
แต่งยังไงให้ดูเป็นคนรวยวะ
There it is.
Oh my god, that's so cute. ยิบย่อ
ยิบย่อย
ย Wedding Makeup Tutorial แต่งหน้าไปแต่งงานค่ะ
Wedding Makeup Tutorial เอ้ย แต่งแล้ว
เอ้ย แต่งหน้าไปงานแต่ง
ไปงานแต่ง มาแชร์ลุคที่พวกเราสองคนนะคะ ใช้ในการแต่งหน้าจริงๆ เวลาที่ไปงานแต่ง หลายๆคนแค่แต่งหน้า everyday อะมันยังพอได้ แต่พอตัวเองต้องแต่งหน้าไปออกงาน เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง ให้มันดูออร่าหรือดูมีพิเศษขึ้นมาเข้าใจปะ
พิเศษกว่า everyday look
ใช่ แต่เอาจริงๆนะทุกคน พื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเลือกแต่งในแบบที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเข้ากับเรา
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องพยายามเปลี่ยนอะไรมากจนมันไม่เป็นตัวเอง
แค่ enhance ความเป็นตัวเองเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่แต่แน่นอนว่าพอมันไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนถ้าเกิดต้องการความกริบมากขึ้นในเรื่องของผิว ใครไม่ใช้รองพื้นก็อาจจะลองใช้มากขึ้นใช้ cushion มากขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันหมดเลยว่าเราทำอะไรเป็น step extra ขึ้นมานะคะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำลุคของเราคร่าวๆกันก่อนว่าวันนี้เราจะมาแต่งอะไรนะคะ ดิฉันนะคะจะมาในลุคไปงานแบบฟาดสายฝอ
โอ้ยฟาดใช่ ฉันจะไปงานแบบสายเกา คุณเลือกได้ทั้งสองแบบนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาลองกันค่ะ
เย้ ตื่นเต้นแล้
ได
ว โอ้เค ก่อนอื่นเราจะต้องขอขอบคุณ
สปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ตัวนี้คือ Dr.
ดร.
Pong Zero Pore Blurring K Powder
พงษ์ Zero Pore Blurring K Powder น้องน่ารักมากเลยนะคะ
แป้งพับเบลอรูขุมขน Made in Korea นะคะ จากดร.พงษ์วันนี้จะเอาตัวนี้มาลองใช้เป็นแป้งที่เราใช้ไปงานแต่งเลยบีได้ลองใช้ตัวนี้ก่อนใน everyday look ไปแล้วเราบอกว่าชอบมากๆ คือวันนี้ต่อให้เขามาเป็นสปอนเซอร์เราก็รู้สึกว่ายินดี เพราะว่าทุกวันนี้คือบีพกอันนี้อยู่ในกระเป๋าแล้ว ตามชื่อมันเป็น zero pore เนาะเขาช่วยเบลอรูขุมขนขั้นสุด
ค่ะ
แล้วก็ช่วยคุมมันทำให้ผิวดูมีออร่านะคะ แล้วก็ช่วยปกปิดริ้วรอยแห่งวัยด้วย วันนี้ใช้ให้ดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะแยกทางกันนะคะ ไปคนละสายเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการลงผิวกันก่อน ซึ่งวันนี้ร่องรอยอารยธรรมเยอะมาก
เธอมีรอยแกะ
แล้วก็คือตาเป็นติดเชื้ออยู่นะ ใครก็ตามที่บอกพี่คะหน้าพี่ไม่มีรอยอะไรเลย มันก็แต่งง่ายอยู่แล้ว วันนี้จะมาลองปิดรอยต่างๆนะคะ
จริงๆมี
เพื่อเอาไปใช้งานได้จริงนะคะเลยค่ะ
ยิปโซนะคะ มีรอยแกะนะคะ ส่วนยิปซีนะคะ เหมือนเดิมก็คือมีรอยกระซึ่งถ้าเป็น
รอยกระ
everyday look เราจะไม่ไปปกปิดอะไรเขาเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะให้ความสำคัญกับการ coverage ให้อัพขึ้นมานิดนึง เพราะว่าลุคในการฟาดแน่นของเรานะคะ เราต้องการความค่อนข้างกริบมาลง skin กันค่ะ เริ่ม
แต่เจ๊ลงรองพื้นไหมแน่นอนวันนี้ลง
ลงปกติเป็นคนไม่ลงรองพื้นเลย cushion ก็ไม่ลง แต่ถ้าเมื่อไหร่จะไปงานลงค่ะ เพราะมัน make a difference จริงๆ เวลาถ่ายรูปโดยเฉพาะตอนไปงานแต่ง กลางคืน อันนี้ก็คือเราใช้ตัวนี้อยู่นะ แล้วเราก็จะใส่มือค่ะ อันนี้ก็คือไอ้
ของเอสเต้
Lancôme ก็ไปตามสีผิวของทุกคน ตอนนี้ยิปโซลงอะไรอยู่ครับ
บีลงกันแดด อันนี้Lancôme Teint Idole Ultra Wear ซึ่งฉันไม่เคยอ่านชื่อถูกเลยเบอร์ 24 ของเจเจ
คือตอนนี้หน้ากูเข้มมากกูคงจะลงเยอะไปหน่อย จริง ๆ แล้วอ่ะคนที่เขาลงแบบสวยงามอ่ะเขาก็แปรงปาดก็ได้ แล้วเวลาลงอ่ะก็ลงมาถึงคอด้วยนะ
อ่ะ มีทิปส์ไหมของเจเจว่าเรื่องของการลงรองพื้นเวลาไปงานแต่งอะสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำอะไรเพราะของบิ๊มีนะ
ของเจมีคือจริง ๆ แล้วอะเมื่อกี้เจลืมเว้ย แต่ว่าเจจะมีไอ้ Bobbi Brown อะไรเนี่ย มันจะเหมือนเป็น base ที่ทำให้หน้ามันก็ชุ่มขึ้นนิดนึง แต่เอาจริง ๆ เจก็รู้สึกว่าลง moisture ให้ดีๆอะเพื่อให้เวลาลงรองพื้นแล้วมันคึกเกาะอะก็ได้แล้วนะ
บิ๊มีเพิ่มเติมของบีด้วย
ยังไง
โดยเฉพาะใครก็ตามที่อยากแต่งหน้าสายเกานะที่เน้นผิว ตอนนี้ที่บีลงไปอ่ะก็คือบีลงกันแดด แล้วเดี๋ยวบีจะมีลงตัว
ค่ะ
face mist อีกอันหนึ่ง สิ่งที่ห้ามทำเลยคือห้ามลง primer ที่มันมีความเป็นเหมือน jelly like อ่ะมันจะทำให้หน้าหนึบๆ แต่พอครูดออกมาแล้วมันกลายเป็นคราบแล้วออกมาเป็นเหมือนคล้ายๆยางลบ้อะตัวนั้นอ่ะจะ
โอ
work ยากมากในการที่เราแต่งหน้าที่เราจะต้องแบบไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะอะคุณใช้อย่างเดียวได้ในประจำวันว่าเออคุณไม่ได้ทาอะไรทับแล้วนอกจากแป้งจบได้ แต่ว่าถ้าเกิดมีหลายขั้นตอนอะห้ามเพราะว่าคุณแต่งหน้าสวยยังไงนะ มันจะพาทุกอย่างเสียไปหมดเลย
เมื่อกี้ก็คือเราอะลงรองพื้นแบบงานหยาบไปแล้ว สิ่งที่เราจะลงต่อเลยอะก็คือคอนซีลเลอร์นะ อันนี้ก็คือของ NARS นะคะ สีคัสตาร์ดก็คือลงเป็นแบบปืดๆอะก็แค่ตรงแถวใต้ตา แล้วก็ตรงช่วงที่มันควรจะสว่าง แล้วก็เนี่ยแต้มแต้มแต้มไป ตัวช่วยสำคัญในการที่จะ blend ทุกอย่างก็คืออีฟองน้ำน้องไข่
ไข่เนี่ยไข่
แนะนำว่าชุบน้ำนะคะ บีบบีบบีบให้มันหมาดๆแล้วจากนั้นก็เริ่มทำการกดกดกดไปเรื่อยๆ จบค่ะอ่ะมา
ระหว่างที่เจเบนไปตาฉัน
ยิปโซลงผิวค่ะ
อันแรกที่บีจะลงคือ Face Mist ตัวนี้เป็นของ Gucci ชื่อ Brume de Beauté ก็ยากไปอีกแล้ว แต่กูเรียกมันว่า Face Mist Gucci อันนี้ฉีดแบบปิดตาที่ติดเชื้ออยู่
ของกูจี้
ห้ามโดนตามึงปอกตัวเองเห็นนะ อ่ะแล้วช่วงตานั่นก็คือฉีดใส่มือไป แล้วตบๆเอา
โอ้ยเอ็นดูลูกเอ้
คือมันคือการเตรียมผิวมึง
ย เจไม่เคยใช้ face mist ก่อนเลย ช่วยอะไรวะ
บีรู้สึกว่ามันช่วยให้เมคอัพติดทนหน้าชุ่มชื้นขึ้น
ครับ
แล้วบางทีอะถ้าเกิดเซต้องการลุคที่มันมีความ glow อะแต่งหน้าทั้งหมดอีกแล้วฉีดทับได้ มันจะได้งานผิวแบบที่เขาถ่ายโฆษณากันอะ
เออ ที่มันเงาเงานิดนึงฮะ
ใช่งาน skin ที่แบบ high fashion หน่อยเขาจะไม่ชอบให้มัน matte จัดเพราะมีความแบบเป็นผิว glow เราจะทอนแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอลงอันนี้เสร็จปุ๊บ ฉันจะใช้อันนี้ตัวใหม่ cushion De Beauté แม่
บิวเต้เธอเป็นอะไรกับบิวเต้
กุชชี่เหมือนกันบีลองใช้เบอร์ 3 บอกเลยว่าตัวเนี้ยค่ะ ขาวตรงเห็นไหม
โอ้ขาว
เบาๆ
มันจะยังมีกระอยู่เห็นไหม เราก็ค่อยๆเอา conceal เนี่ยแหละ แต้มแต้มแต้มลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็ blend เหมือนเดิมอะตอนนี้ยิปโซต้องต่อแล้ว เพราะว่าสงสารมากต่อเหอะ
ขอกูเล่าต่อ คือมึงขอให้มันผ่านไปทีเดียวได้ไหมคือกูขอเพราะ
ต่อ ได้ได้ได้โทษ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 
ว่ามันมีขั้นตอนของมันอยู่ทุกคนไม่งง
โอเคโอเค โทษโทษ
โอเค ตอนนี้สิ่งที่ฉันทำนะ กูรู้สึกเหมือนกูเล่นลิเก
คือมึงจะไปได้นิว
บีจะแตะแค่ตรงนี้ อันนี้คือน้อยมากเลยนะคะ มันขาวมาก มันเบามาก
จะขอโทษเจ๊คำอ่ะไม่กลัวแล้วแล้วต่อ
มันขาวมากจริงๆ ตอนนี้เราจะบอก
เธอก็ไม่ไหวใช่ปะล่ะแต่ว่าคนดูอะเขาอยากจะเชื่อ ถือเราก็มาโอ้ยปวดท้องทำให้จบ
ทำให้มันกูเล่นยิ้วก่อน คือคุณไม่ต้องใช้อันนี้ขาวขนาดทันนะโอเคปะมีโจทย์อีกโจทย์หนึ่งคือโจทย์ของคนที่เป็นพวกตามีปัญหาเหมือนบีอะจริงๆเลือกได้ก็คือไม่ควรจะแต่งหน้าด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเธอจำเป็นต้องแต่งจริงๆคุณหมอแนะนำว่าให้ใช้อะไรก็ตามที่เป็น
รอฟังอยู่เป็นไร
ขาวมากอย่าใช้ฝุ่นเยอะ เห็นไหมว่าตรงนี้บีไม่แตะ
อ๋อเข้าใจเดี๋ยวโซจะทำไล่สีใช่ไหม
ไล่สีเอาเพราะว่าคุณหมอบอกว่าใช้ฝุ่นเยอะไม่ดีบีจะพยายามลดการใช้พวก contour ที่เป็นฝุ่นให้มากที่สุดบีก็เลยจะเว้นเหมือนกับให้ผิวของเราเป็นตัวช่วยเองอะค่ะแล้วก็สิ่งที่บีต้องทำณบัดนี้เลยนะบีจะไล่
ค่ะ
contour ด้วยการใช้นิ้วตัวเองนะ
ว้าว
ไล่เล่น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 เราไม่ได้เล่นกับการเพิ่มเพิ่มเพิ่มอย่างเดียวแต่เราเล่นกับการลด
ว้าวปรัชญามาอีกแล้วปรัชญา
นี่ บางครั้งอะการลดบางอย่างก็ทำให้เกิดภาพที่สวยงามได้ทำไมเราไม่จำเป็นต้อง add on หรือเพิ่มสีอย่างเดียว
ล้ำลึกครับล้ำลึก
ค่อยๆไล่ไปเพื่อให้เกิดความธรรมชาตินี้เริ่มโอเคขึ้นละ
ต่างกับเมื่อกี้เยอะมาก
ใช่คุณต้องให้เวลาตัวเองแล้วก็ลง contour บีใช้ตัวนี้นะคะจริงๆเขาคือ blush บีใช้ของ Hince ชื่อว่า Allure in the Air น่าจะเบอร์แรกของเขาเลยมันจะเป็น blush 2สีที่เป็น blush ครีมจะออกสีน้ำตาลแล้วก็ตัวที่เป็นฝุ่นจะออกสี rose อย่างนี้นะคะแต่บีจะใช้ไอตัวสีน้ำตาลเนี้ยเป็นตัว
ค่ะ
contour นี่นะมันจะไม่นั่นมาก
น้ำตาลน้ำตาลหน่อย
นี่สร้างเงาแล้วไอ้ความสว่างเมื่อกี้จะกลายเป็นไฮไลท์ในตัวเห็นปะ
ลงสร้างเงา ว้าวเฮ้ยเจ๋งมาก
เกิดขึ้นแล้วเห็นปะ แล้วก็แน่นอนใช้ contour เดียวกันนะคะนี่ปาดลงเลยนี่เริ่มน่ารักแล้วเนี่ย
นี่ปาดลงไปเลย เย้
วิธีการ contour ไม่ยากค่ะไม่มีอะไรยากนี่คือโหนกแก้มของเราใช่ปะเธอทำอย่างนี้มาลงมานะคะแล้วก็เธอก็อย่างนี้ แล้วเธอก็เติมคำลงในช่องว่างช่องทั้งหิมด
เต มเข้าไป
คิดสภาพหัวกะโหลกอะค่ะของคนนะคะ
ให้พยายาม imitate อีโมจิกะโหลกนั้น
Anatomy เห็นนะ
ดูมีติมิแล้วอ่ะ
ใช่แล้วความดีความงามของการเลือกโทนสีให้เข้ากันคือไอ้เจ้าเนี่ยมันจะออกเป็นน้ำตาลออกโทนไปชมพูโทนแต่งหน้าวันนี้ของเราหรือโทนแป้งของดร.พงษ์ที่บีใช้อะ
เข้า ค่ะ
มันเป็นโทนออกชมพูพอลงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะให้เรามาลงทุกอย่างที่เป็นรอยต่อระหว่างผมทุกอย่างมันเหมือนกันค่อยๆไล่แสงและเงาไปตรงลายผมตรงนี้ก็ทาด้วย
เฮ้ยเธอแบบมีเทคนิคตื่นตาตื่นใจมาตลอดเลยฉันชอบมากเลยอะ
เราดีใจที่เรา contribute แล้วก็สิ่งที่จะช่วยเข้าไปอีกอย่างนึงค่ะคือบีจะใช้ไอตัวครีมอันนี้อันเดียวกันนะคะเป็นอายแชโดว์ไปเลย
แค่นี้ก็ละมุนแล้วว่า
ใช่มันจะมีความกดลงไปอะละมุนขึ้นละมุนขึ้น
จริงๆของเรามันก็ยังไม่ได้ปกปิดกะ 100% แต่เราว่าเราก็ happy แล้วก็
ชอบแบบนี้
ได้จบแล้วสำหรับคอนซีลเลอร์ก็ done เดี๋ยวยิปโซเขาจะไปลงคอนซีลเลอร์ของเขาต่อนะคะ
ต่อมาใช้ crème brûlée ของ NARS นะคะเป็นแบบอีกระปุกนี้ค่อนข้างเอาอยู่ทุกอย่างมือต้องสะอาดก่อนนะคะ
ว้าว
เวลาที่เป็นร่องรอยอะไรก็ตามที่อยู่ตรงใต้คางเนี่ยทำอย่างนี้ก่อนนะ อย่าทำบนแผลนะคะ แผลยังไงไม่แนะนำให้แต่งหน้าทับมันจะติดเชื้อนะคะ
มันจะยิ่งกว่าเดิม
คืออันนี้มันแห้งแล้วทำอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยกด เพราะไม่งั้นถ้าเกิดคุณกดไปก่อนมันจะเกิด crack หรือร่อง เพราะว่ามันเหมือนกับผิวไม่ตึง canvas ไม่ตึง แตะเบาๆอย่างนี้ระวังหน่อยเพราะว่าใกล้ตามาก แล้วก็เบนๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่ควรจะเป็น contour ปิดอะไรก็ตามที่มันเป็นร่องที่เรารู้สึกว่าวันนี้เรายังไม่อยากใช้งานเขา
เฮ้ย สวยแล้วว่าสวยธรรมชาติแล้วว่าเธอ
เนี่ยเธอมันเป็นเหมือนคนแสงตกกระทบหรืออะไรก็ตาม
แบบผิวดีอยู่แล้วเลยอ่ะดี
ใช่ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการเนี่ยแหละค่ะฉันจะบอกให้
ค่ะ
ดร.พงเข้า ตัวนี้มีหลายโทน เท่าที่พี่เห็นก็คือมีเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะเป็น
นี่ 3 อัน
3 อันนะคะ มี 21 23 33 21 จะเป็น light beige 23 ของบีที่บีชอบใช้จะเป็น silk rose แล้วของเดเจจะเป็น
33 Classic Sand นะคะ เพราะเราท้องทะเลอ่ะ เปิดให้ดูสิว่ามันต่างกันยังไงใช้ไปแล้ว
ใช่ นี่เห็นป่ะใช้จริงของบีอ่ะมันจะ light ขึ้นมาแล้วออกชมพูมากกว่า
ค่ะ
แล้วอีตัว light beige กับตัวเนี้ยมันต่างกันนิดเดียวอะแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันดีมากค่ะทุกคนคือแป้งอันไหนก็ตามนะคะ ที่เขาแบ่งเฉดสีมากกว่าเรื่องของความเข้มอ่อนแต่แบ่งเรื่องของโทนบางอันดูดีมากเลยบีใช้แล้วหน้ากูเหลืองเหลืองไม่ได้เลยหน้าดูแย่ก็คือตัวเนี้ยไม่ติดเหลืองไม่ติดวอกหน้าไม่ลอยอะลองของเจ๊ก่อนนะ
ลงนะ มันก็จะเป็นโทนเหลืองๆแหละ เพราะว่าเราอยากให้มันเชื่อมกับผิวคอที่มันดูออกเป็นโทนแทนแล้วก็เหลืองนะคะ
เฮ้ยมันเห็นจริงๆนะ
เห็นตอนแรกมันเป็นงานหยาบ
ว่า
ตอนนี้มันเป็นงานละเอียด มันก็จะดูเบลอขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ กูลงทั้งหน้าเลยแล้วกัน
คือเขามีสีอะแล้วมันทำให้หน้า bright ขึ้นเว้ยแต่มันไม่กินสีน่ะมันใช่
ไม่ลอยออกมาจาก
เขาช่วยทุกอย่างมันเนียนเหมือนกับกดให้เนียนลงไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันเนี้ยพกเติมระหว่างวันนะทุกคนคือถ้าเกิดเราไปออกแดดเยอะๆออกไประหว่างวันเยอะๆยังไงยังไงแป้งอะมันหลุดอยู่แล้วนี่คือเหตุผลที่ว่าเราใช้เหมือนกับเพิ่มระหว่างวันได้โดยที่มันไม่ crack หรือมันไม่ crease ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่มันเรียกว่าแป้งพกนะคะไม่ใช่แป้งที่เอาไว้ติดบ้านเข้าใจไหมคนเรามันมีแป้งพกเอาไว้พกนะคะเพื่อเติมไม่งั้นจะพกไว้เพื่อ
ขนาดน้องน่ารักมินิมอลสำหรับการพกมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบนะก็คือคุณหมอพงษ์เนาะเขาก็จะระวังในเรื่องของเหมือนแบบเอ้ยใช้แล้วเป็นสิวไหมอุดตันไหมให้อยู่แล้วประมาณหนึ่งเลย
ใช่ ใช่
เราก็จะรู้สึกสบายใจ
ตัวนี้คุมมันได้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ มันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา บ้านเรามันร้อนชื้น มาลอง Silk Rose กันบ้างนะคะ ตอนแรกบีใช้ Light Beige แล้วบีก็เปลี่ยนมาใช้ Silk Rose ด้วยสลับกัน เพราะว่าตัวนี้มันออกโทนชมพูมากกว่า
ชัดเลย
รู้สึกไหม
รู้สึกมาก
มันนิดเดียวนะ
แต่ make a difference
คุณเห็นตรงนี้กับตรงนี้ไหม ตอนแรกตรงเนี้ยมันคือขาวแบบขาว แต่ตอนเนี้ยเนื้อแล้วนะ
แต่เป็นเนื้อละมุน
เธอความเป็นมนุษย์ของฉันกลับมาแล้ว น
สวยอ่ะ
ี่ทุกคน นี่คือ final skin มันเป็น
รูขุมขนมันศูนย์ปะคะ
เธอดูฉัน
เนียนมาก
เธอมันไม่เหมือนกันเห็นปะไม่เหมือนกันเลยกลบความเทาทุกอย่างในโลกนี้ออกไป
ไม่เหมือน
เนี่ยดร.พงษ์ไล่ความเทา
อะไรเทาลงไปซะ
เบอร์ไม่เบอร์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 รูขุมขนมาก
แกดูดิ เหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยอะโซ
บ้าแล้วอะชอบมากอะ
แต่ของเจยังไม่จบนะ ทุกครั้งอะเวลาแต่งหน้าทุกอย่างเสร็จแล้วอะเจต้องเอาแป้งอะ finish ท้ายอยู่ดี
เออ เออ อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกรอบ
อะ งั้นเดี๋ยวเรามารอดูอีกรอบ เพราะอันเนี้ยยังไม่ finish โอเค
ใช่ ตอนนี้เราจะเริ่มลงสีบีจะให้เวทีนี้กับเจนะคะ ลงสีไปก่อนแล้วฉันจะใส่แว่นกันแดดเพราะเธอชอบสะบัดแป้ง
อ๋อฉันชอบขอแป้ง
ใช่ อีเนี่ยมันชอบเคาะแป้งให้คนดู
แว่นอะไรอะ
แว่นกันเวลาคนไปก่อสร้างอะเธอ
ฉันขอไปทางอื่นก็ได้
ยังไงมันก็กระจุยกระจายอยู่ในนี้ แบบชอบแบบ
อ่ะโอเคเราอ่านทิปโซเขาเตรียมตัวไปไซต์ก่อสร้างนะคะทาลิปมันก่อนเพิ่มความชุ่มชื้น
ไปได้อะทาลิปมันไป ลิปมันก็คือแล้วแต่เธอชอบ
เฮ้ยใส่แว่นก็ดูดีไปอีกลุคนะ ดูเป็นแบบเหมือนจะอยู่ในแลบทดลองอะไรบางอย่าง
เออเออ ใช่เป็น sexy scientist
ลิปมันลงเอาไว้เพื่อให้ปากชุ่มชื้นอามาสิ่งแรกนะคะ ที่ผู้หญิงทุกคนน่าจะอยากลงมากๆตอนนี้นะคะ ก็คือคิ้ว
ใช้คิ้วของอะไรคะ
ของเคสนะคะ สีก็ไปเลือกที่มันเหมาะกับสีผมนะคะไอเคสอี3 ช่องเคสฝุ่นลงแบบเบาๆ
เคสฝุ่นเคสฝุ่น
เหมือนไม่รู้จะลงไปทำไม แต่ก็แค่เติมคำในช่องว่าง
แต่มันมีผลมากนะฉันเหมือนครู
ใช่
เพราะว่าคิ้วเรามันจะมีช่องว่างระหว่างขนคิ้ว
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันคือจุดที่ว่าเราเข้าไปเติมตรงนั้นให้มันดู smooth แล้วมันดู soft เว้ย จากที่ตรงนั้นมันเป็นสีขาวๆเทาๆ มันกลายเป็นสี
ค่ะ
warm
ต่อไปนะคะ ในเมื่อเราจะเป็นสาว fierce ทั้งที เราจะมาฟุ้งมันก็ไม่ได้ เราก็จะต้องกระทำการขีดคม สิ่งที่เราจะหยิบขึ้นมาก็คือ Drinzor อันนี้เราใช้ของ
เบาอีกเลย
สี Natural Brown น้ำตาลที่เป็นธรรมชาติ จะเขียนเป็นเส้นเลยนะ
เหมือนกันของเยอะ
แล้วค่อย blend ทีหลังปลายแหลมตีกรอบให้กับคิ้ว
ใช่
แล้วก็ข้างล่างก็อย่าปล่อยเอาไว้ ก็ตีกรอบให้เขาด้วย
สิ่งที่ต้องระวังในการเขียนคิ้วสีเข้มคือระวังอะไรบ้างคะ
เบามือบ้างค่ะ อันนี้ดูมีมิติ ตรงนี้มึงไม่ต้องเสอะไปเติมฝนนะคะ มึงจะน่ากลัว เว้นเอาไว้
เบา ใช่เธอสวยแล้วเลยอ่ะ
เธอปากหวานเลย
ไม่ได้ปากหวานพูดจริงๆ
ระหว่างนี้นักวิทยาศาสตร์ก็พัก
เติมน้ำ
อ่ะโอเค ทุกคนก็เห็นว่าตอนนี้คิ้วเราเบี้ยว แต่ว่าเราก็จะใช้แปรงอะไรที่ผิดพลาดอ่ะ
มัน blend ได้มันปรับได้
เราก็ต้องแก้ไข สิ่งที่ควรจะเป็นที่สุดก็คือหัวเนาะ หางอ่ะเราจะเก็บคมอยู่ละ ทุกคนก็จะเห็นว่าเส้นอันแหลมคมนั้นมันได้ค่อยๆเบลอหายไปแล้ว
เบลอขึ้น
อีกเทคนิคหนึ่งสำหรับคิ้วคือสีอ่อนเทคสี แล้วดูตรงไหนวะเนี่ย ดูดิ
BR1
เราเอา BR1 เนี่ยมาปัดแค่ตรงหัวถึงกลาง หยุดปัดแค่ตรงหัวถึงกลาง ต่อไปสิ่งที่เราจะไปเล่นกันก็คือตา วันนี้เราจะมาในโทนน้ำตาล palette แย่หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ขอบคุณ
อันนี้ที่จะใช้คือ Too Faced Born This Way The Natural Nude ค่ะ
เราจะเริ่มจากสีนูดเราจะแตะนูดนะคะ แบบนี้ขอค่ะ สร้างติมิบนดวงตา อุ้ยเฮียลงแรงเกิน แต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร เราไปงานกลางคืน สิ่งที่ดีที่สุดของเราอ่ะก็คือมือนิ้วนะคะ ในการ blend เสร็จปุ๊บเอานูดเหมือนเดิมลงข้างล่างนะคะ ต่อไปจะเป็นสีหลักของเราที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือสีโกโก้นะคะ แตะเข้าไป แล้วลากเหมือนเวลาเขียนอายไลเนอร์
ลากเหมือน cat eye นะคะลากเหมือน
ลาก cat eye เพราะว่าฉันคือ
cat eye นะเออ
kitten เธอเห็นไหมว่ามันแดง
ใต้ตาด้วย
ทำแบบเดิมอีกด้านหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามีกรอบตาแล้วเราก็เป็นคนที่ดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะลงนูดอันเดิม แล้วแตะโกโก้นิดเดียว
เออ
แล้วค่อยๆสร้างเบา
ก็คือไล่จากหางตาเราต้องคงอีเส้น kitten ไว้ไหม
บางๆก็ได้เพราะจริงๆเส้นแมวอะค่ะ เดี๋ยวจะถูกกรีดด้วยอายไลเนอร์แบบเข้มกริบอีกที ตอนนี้ดูตาสองข้างจะเห็นว่าด้านนี้จะแอบโตกว่านิดนึง ส่วนอันนี้ก็คือกลางวันได้แต่กลางคืนอาจจะเอาไม่อยู่
แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำแบบเมื่อกี้อีกข้างหนึ่ง
ใช้สวยมากเลย
ต่อไปนะคะ ดัดขนตา เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ต่อขนตาเลย ดัดขนตาเสร็จวันนี้เราใช้ Maybelline False Lash Lift เพื่อเพิ่ม volume มาแหละอะปัดปัดปัด ส่วนด้านล่างเราไม่ปัดนะคะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเสริมด้วยอายไลเนอร์ที่มันน่าจะหนาจนทำให้คุณมองไม่เห็นขนตาล่างอยู่แล้วนะคะ มาที่ช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็คือการเขียนอายไลเนอร์อันนี้เฮโรอีนเหมือนเดิม และเป็นโทนสีน้ำตาลเห็นไหมน้ำตาล
เข้ม
จุดนี้เป็นจุดที่ต้องทำให้ทุกคนรู้ว่าใส่เสื้อผ้าอยู่จริงๆนะ เราจะเขียนข้างที่เราถนัดโชว์แล้วกัน ดึงแล้วโอ๊ะไอตรงช่องเนี่ยเติมเข้าไป จากนั้นด้วยความที่ปัดขนตาไปแล้วนะคะทุกอย่างจะยากขึ้นไปอีก
เริ่มจากกลางตาแล้วตอนนี้ค่อยๆไล่เลียบลายขนตาไป
อย่าดึงลงเด็ดขาด มึงจะเป็นคนใจดีทันที อันเนี้ยเราเป็นผู้หญิง fierce นะ
องศาเอียงขึ้นแต่อย่าหักขึ้นนะคะเพราะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นนิ้วเช่นกันนะคะ
เอียงขึ้น เสริมส้นข้างล่างนิดนึง ไม่ชิดกับเขาเรียกว่าอะไรอะไอ
ขาวๆในตา
ขาวๆ มาถึงกลางตา จะทำให้การถ่ายรูปทำให้ตาเรายังชัดอยู่ ตาเราจะไม่หายไปแน่นอน ยิงแฟลชมาเลยก็สู้ตาก็ยังจะคมนะคะ
ความยาวของปลายหางตาของ cat eye ควรจะยาวประมาณไหน
จริงๆ อยากได้แบบประมาณนี้แบบตอนปล่อยแล้วอะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีขนตาจึ้งๆอะเราต้องเอาอายไลเนอร์สู้แทนเว้ยมันยังไม่จบนะทุกคน สิ่งที่เราจะทำเพิ่มอะเป็น little thing ที่ make a difference อะคือเราจะมาทำตรงนี้เพิ่มนิดเดียวอะลองดูกัน หัวตานิดเดียวแบบสุดขอบอะ หลังจากนั้นอย่างที่บอกข้างล่างเนี่ย อันนี้แค่ร่างเอาไว้จริงๆ ก็คือถมที่ขาวๆอะให้เต็ม ด้านนี้คือ
เออดีอ่ะดีเลยอ่ะสวยอ่ะเอออันนี้ก็สอบ
นี่ fierce ยังคนนี้ล่ะ สวัสดีค่ะไฮ
เออ
สองบุคลิกขออนุญาตไปเขียนในกระจกครับ
อันนี้ ไป
เธอตาสองข้างมาแล้วนะคะ
สวยมากแล้วยังไงน่ะ
ก็จะมีความคมต่อไปเราจะไปกันที่ไฮไลท์ Hourglass สีว่าง
สีอะไร คือรุ่นไหน Dark Light 1
ถ้าอ่านได้ก็อ่านไปหาดูไป pause ดูเอานะคะ ขอโทษจริงๆ แต่ว่าย้อนก็ไปดูคลิปเก่าได้นะ เอามาลงเป็นฐานไฮไลท์ ตึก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 ลงสันปากอ้อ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  Toblerone ที่รักทางนิดหน่อย นิดจริงๆ มองไม่เห็นอะไรเลย ต่อจากนี้นะคะ ฝนสิ่งใดๆที่เรามีอยู่ และไม่เพาะเมื่อกี้จะทำอย่างนี้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ปาดเฉียงขึ้น
เออ
เป็นแบบ Maleficent อะโหนกโหนกโหนกยกยกยก
โหนกโหนกโหนกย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 ก
อันนี้คือไฮไลท์นะ ไม่ใช่ blush นะ ต่อที่ลืม
ต่อที่ blush ปะ
blush <laughs> 3CE Rose Beige ติดส้ม แต่แค่นิดเดียว เพราะวันนี้ส้มเยอะเดี๋ยวแม่งน่ารัก ไม่ได้อยากน่ารัก
แค่ตรงโหนก่เท่านั้น
เนี ย
แล้วก็ปัดขึ้นเลย
เชื่อม เส้นเฉียงอะ
เอออย่ามากลมอย่ามากลมวันนี้ไม่กลมเหมือนเอาเทปกาวดึงหน้าขึ้นไปทั้งหมดนะคะ
ไม่กลมไม่กลม ใช่
ตึงทุกอย่างตึงเออ
นี่นี่ดึงดึงต่อ นี่เห็นไหม ฉันดูเริ่มสวยขึ้นมาแล้ว
เธอสวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันจะสวยกว่านี้
สุดยอด blush เสร็จแล้วเราก็ต้องไปต่อ
ที่
ไฮไลท์อีก
contour ก่อน
contour ก่อนโทษ Charlotte Tilbury อันที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรอ่ะ
น้ำตาลกูไม่เปลี่ยนแปลง และเราจะไม่เปลี่ยนไป
มึงเช็ดออกนิดนึงมึงเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของนางที่ต้องเคาะแล้วนางก็พยายามจะฝืนธรรมชาติตัวเองอ่ะลง
แล้ว
contour
contour ที่ไม่ใช่ contour
อ่ะลงแค่กรอบ หรือใครก็ตามที่ไม่ได้มีกรอบหน้าเหมือนเจเจคือลงตรงอีกกระปุกแก้มนี้ด้วย
เหมือนเดิมยังเป็นโครงงานหยาบนะคะไอเส้นเนี่ยจะชอบมากลงอย่างเงี้ยแล้วเวลาถ่ายรูปยิงแฟลชนะมึงโอ้โหจอลายตัดคอขาดเลยอะคือตอนนี้ทุกคนจะเห็นนะว่าหน้าเราอะเป็นปืดแบบปืดมากๆนะคะ แต่ก็หน้าเล็กลงเลยนะดูดิเพราะว่าสีแม่งมันช่วยเห็นปะพร้อมจะ fierce พร้อมจะฟาดต่อไปลิปมันเป็นโทนสีน้ำตาลเป็นแบบนี้ เธอไม่เคยเห็นฉันทาใช่ไหมล่ะมันเป็นของ NARS Sex Kitten ทาออกมาจะเป็นแบบนี้น้ำตาลปะล่ะ
ของอะไรสีอะไรสั้นๆ ชอบ
แต่เขาเป็นเนื้อ
แล้วแบบ a little bit transparent sheer
โปร่ง yeah ที่มันเบลอได้อะเป็นแบบเนี้ย
เออ
ทุกอย่างกิบได้บนปาก เพราะเราชอบให้ปากเบลอ
เออ
ยิ่งเลยก็จะยิ่งดูใหญ่ ยังไม่จบแค่นั้น สันดานเดิมอะเนาะยังไงความนัวมันก็ต้องมา เลือกเอานะคะ คุณจะนัวไปทางติดอมชมพู หรือคุณจะนัวไปทางติดส้ม วันนี้เราเลือกส้ม MAC Lock In Kiss สี Teaser เป็นคนที่ชอบ
Tease
Tease อันนี้
เป็นครับ
matte เลยทับสีเข้มลงไปแล้วจะพอดี
เอ้ยสวยอ่ะเธอเป็นคาร์ดเชียนหรอเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ย เห็นปะปากแบบฉีดฟิลเลอร์มาแน่ๆเม้มแล้วก็ ใครที่อยากปากใหญ่กว่านี้ตรงเนี้ยเบลอร์ขึ้นไปอีกได้เลยนะ แล้วก็แน่นอนสิ่งที่จะทำให้คุณสวยพุ่งนะคะ ไฮไลท์ของ Rare Beauty สี Exhilarate ที่แตกไปแล้ว เบามือเพราะไม่อย่างนั้นเอเลี่ยนแน่ๆครับทุกคน เทคนิคของยิปโซที่เราชอบมากคือปลายพุ่งแตะ
แต่เป็นน้องจุดๆแค่นั้นนะคะ ปลายพุ่งเลย
พุ่ง พุ่งแล้วสันนิดเดียวเนี่ยแตะแค่ตรงนี้ตรงนี้เว้น
เออ ใช่
พุ่งลง
นี่ Cupid bow
อ๋อ cupid bow ไม่ เคยรู้เลยอะ
Cupid bow ปิ๊ปปี้ก็เพิ่งรู้หลังๆเองเพิ่งไปดูรายการแต่งหน้ามาแล้วเขาบอกว่าเรียกว่า
พุ่งตรงคางนิดนึง
Cupid bow กูเรียกว่าทับโลนมาตั้งแต่ต้น
กับพุ่งตรงโหนกแก้มแบบวางเดี๋ยวนะ
เฉียงขึ้นนะคะ เทปดึงหน้าต้องมาอีกรอบนึงแต่เป็นดึงแบบเหนือโหนกแก้มนะคะ นี
นี่เสียงงานหยาบไปก่อนเดี๋ยวมา
่
blend ตรงนี้ด้วยอีกนิดหน่อยก็ได้ใต้คิ้วตรงกลางก็แตะแตะผ่านๆจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเปิดตัวให้กับสปอนเซอร์ของเราอีกทีที่จะเป็นคนทำทุกอย่าง
อีกสักครั้งหนึ่ง
perfect Dr. พงษ์
ลืมบอกตัวนี้ใช้ได้2แบบทั้งแบบใช้แปรงและใช้พัฟ
ค่ะ แต่อย่าถู
เน้นตบเน้นกด
ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะทำนะคะ คืองานหยาบที่เราวางเอาไว้ตามจุดต่างๆ เราจะมาสมาร์ทเขาด้วยแป้งเบอร์รูขุมขนขั้นสุดของดร.พงษ์เธอไปไหนอะ
อีแปรงเนี้ยมันเป็นแปรงสะบัด
โอเค ยิปโซออกจากเฟรมแป๊บๆหนึ่งนะคะ จากนั้นก็คือวนผ่าน
ใช้แปรงที่ต้องเบามากๆนะคะเห็นแปรงไหมแปรงแบบ
เบานุ่มผ่านทุกคนทุกคนคือเพื่อนกัน แม้แต่ไฮไลท์ทุกคนจะมาอยู่ด้วยกัน เธอดูใกล้ๆสิหน้าผากฉันไม่มีรูขุมขนแล้ว เชื่อมแป้งเชื่อมสีที่ติดอยู่บนแปรงลงมาถึงคอถึงไหล่ และถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถที่จะนำไฮไลท์ลงตัวสีอะไรก็ได้มาลงที่ไหมันก็จะเงาแล้วก็เชื่อมไปที่หัวไหล่ด้วยสักนิดนึง
ลง
ในกล้องมองไม่เห็นหรอก แต่ตอนกลางคืนเราโดนแฟลชเห็นแน่นอนนะคะ glow แน่ๆ ตัวนี้เป็นตัวละเอียดชาลอตเป็นตัวละเอียดมันจะไม่เหมือนกับ
ชาลอตจะไม่เหมือน
Rare ขอเปลี่ยนเป็นแปรงเล็กนิดนึงนะ เพราะว่าจะเอามาแค่ลงให้มันไม่ต้องเกาะแน่น แต่ว่าแค่อีกสักรอบหนึ่งเพื่อแบบมั่นคงว่าเขาจะยังอยู่กับเราในรูป เสร็จค่ะ
ปรบมือค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าเฟรม
นี่นะในกล้องจะเป็นแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวฉันจะลองถ่ายรูปแบบเวลาไปงานสิ่งที่เราเจอคือเราจะเจอแฟนจ้ะ เนี่ยสวย
ได้ค่ะประมาณนี้นะคะ
ลุค fierce ผ่านไปแล้วมา กลับมาที่ฉันสิ่งแรกที่เราจะทำนะคะอันนี้ก็คือการหยอดตาบีบเส้นเลือดก่อนนะคะ
ระมุนตุ้น
ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยนะคะให้ใช้ตอนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอีพวกยาหยอดตาเนี้ยมันไม่ช่วยให้รักษาโรคมันช่วยแค่ให้อาการหายไปแล้วบางทีมันจะทำให้เราแบบได้ใจตอนนี้เรามีผิวเรียบร้อยแล้วเราจะมาลงสิ่งที่โหยหาที่สุดตอนนี้คือคิ้วเบอร์2
ของ
Light Fort Slim มันจะไม่ออกโทน warm จัดนะคะมันจะกลางๆเขียนเป็นกรอบก่อนแต่ฉันจะเริ่มจากกรอบล่างด้วยความที่ว่าเนื้ออันเนี้ยไม่หนักสิ่งที่มิทำปกติจะเป็นตรงเลยใช่ไหมคะคราวนี้จะโยลงมาหน่อย มาตามเส้นคิ้วค่อยๆไล่ไปสร้างฐานให้เขาลากหางไปอย่างนี้ กรอบบนจะไม่ได้เริ่มวาดจากปลายทั้งหมดนะคะจะลงมาหน่อยคือลงมานิดนึงเพื่อที่ว่าพอถึงเวลาจริงๆเราบิวเพิ่มได้ถ้าไม่พอแล้วสุดท้ายแล้วก็คือเริ่มเติมครับลงไปในช่องเทาๆทั้งหลายในชีวิตของเรา มาละ
เฮ้ยสวยอ่ะสวยแล้วอ่ะอะไรวะ
เห็นไหมวันนี้โทนของบีก็จะไม่ใช่สไตล์ชมพูจัดหรือว่าส้มจัดด้วยนะคะคือจะเน้นกลางๆเราไม่เน้นหวานเราเน้นรวยเน้นดูเป็นคนรวย
แต่งยังไงให้ดูเป็นคนรวยวะ
สีมันจะไม่โดดไปทางใดทางหนึ่งมากทำสิ่งเดียวกัน ปัดขนคิ้วเคสมาสคาร่าคิ้วนะคะ BR5 ออกน้ำตาลชมพูแต่ไม่ชมพูจัดค่อยๆนี่การแต่งหน้าโดยเฉพาะที่แบบน้อยแต่มากเราต้องพยายามให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนเราอย่าไปทำลวกๆให้เรา
ค่ะ
enjoy ตั้งแต่ตอนที่เราทำว่าเรากำลังสร้างผลงานอะไรบางอย่างของเราอยู่คนอื่นเห็นไม่เห็นไม่รู้แล้วยิ่งคนที่แต่งหน้าสไตล์น้อยแต่มากอะเราอย่าไปคาดหวังว่าให้คนเห็นว้าโอ้โหอันนี้อันนั้นเข้าใจว่าเราพึงพอใจใน
เข้าใจเข้าใจ
detail ต่างๆของเราเองอะไรเงี้ยแค่ปัดคิ้วแล้วก็ขอบคุณขนคิ้วไปด้วยขอบคุณผมและขนคิ้วที่อยู่กับเราเพราะเราเคยผ่านช่วงผมร่วงมาแล้วนะ
อันนี้คือทุกวันต้องคุยกับคนคิ้วเหรอ
เอาคุยในใจแต่ว่าวันนี้คุยข้างนอกให้รู้ว่ามันคุยอย่างนี้เธอชีวิตฉันดีขึ้นมากกว่าตอนเมื่อกี้ไหม คิ้วตอนนี้เราจะมาเน้นความอบอุ่นขึ้นของแก้ม
ค่ะ
ใช้ตัวเดิมเมื่อกี้ที่ใช้เลยของ Hince นะคะ Allure in the Air แต่ว่าตอนนี้เราจะมาใช้สีที่มันเป็นชมพูด้านล่าง ชมพูอันนี้ก็จะไม่ใช่ชมพู baby pink ไม่
มันจะตุ่นตุ่นนิดนึงเนาะ
ใช่เหมือน old rose ประมาณนึง แปรงที่จะใช้วันนี้ด้วยความที่ไม่อยากจะให้ฝุ่นกระจายเข้าตาเยอะจะเลือกใช้แปรง foundation แทนที่จะใช้แปรงแป้งบีไม่ค่อยสนใจเรื่องแก้มจะดูเนียนมากไหม เราอยากได้ความแบบถมพื้นที่อ๋อ rose อะ
วิถีในการปัดของวันนี้เป็นวิถีทางไหนคะ
สามเหลี่ยมจะไม่ใช่ดึงขึ้นเหมือนเจ๊แล้วก็จะไม่ใช่กลมแค่ตรงนี้น่ารักด้วยแต่จะเป็นสามเหลี่ยมปึ๊บอย่างนี้นะคะแล้วค่อยๆ
ค่ะ อืม
tap ลงคุณอย่าลืมตรงนี้เด็ดขาดเนี่ยตรงติดไหลผมอะควรจะนั้นใช่
ดูขาวนะคะ warm ขึ้น
มันจะดูเหมือนคนไม่ปัดแก้มแต่ว่าพื้นที่หน้าตรงนี้ของเราอ่ะมันเป็นสีออกชมพูไปเองเห็นปะ
อืม เห็นสวยมันเป็นวิธีเซน
แต่งหน้าแบบเซนจ้ะ
สามเหลี่ยมค่ะโจเจ๊ปวดฉี่อ่ะ
เนี่ยนะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้เลยเนี่ยตอนนี้คือหน้า warm ขึ้นมาแล้วอ่ะเนี่ยชอบ feel ประมาณนี้มากๆแล้วไอ้เส้นแบ่งระหว่างไอ้ความเป็นตัว blush กับส่วนอื่นๆของผิวหน้ามันจะไม่ชัด
เฮ้ยละมุนมาก
คือเราดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าอ้ออันไหนอะไรจะเข้าใจปะทุกอย่างมันผสมออกมามันกลมสวย
ใช่ใช่ เข้าใจมันเป็นหนึ่งเดียว
แล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มให้มันมีลูกเล่นความเยาว์วัยหรือว่าเด็กโดดขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องทำแก้มกลมนะคะ
อ่ะฮะ
สิ่งที่บีจะใช้คือเป็นตัวครีม blush Hourglass สี Devoted เอามือสะอาดนะ แตะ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 บีจะกดตรงประมาณเนี้ยไปจนถึงโหนกแก้มนี้
เฮ้ยไม่เคยคิดเลยว่าจะทำอะไรแบบนั้น
แค่นี้พอ
อุ้ยน่ารัก
just here small move is enough there it is
Oh my god that's so cute
แค่ตรงนี้พอ
สวยอ่ะ
เราไม่ต้องการความเนี้ยบอะไรเราแค่ต้องการความเข้ากันของทุกอย่างต่อมาลงปากก่อนดีกว่า Dior Lip Tattoo Long Wear Color Tint 421 ออกโทนนูดมั้งสุดท้ายออกมามันจะน้ำตาลชมพูนะคะเห็นไหมมันไม่ได้นูดนะ ไล่เพราะนางเป็น tint เอามือถูซะ
พอ blend แล้วแบบธรรมชาติดีเลย
เบอร์เลยขึ้นมาแต่ยังอยู่ในรูปปากแต่ยังไม่จบสิ่งที่เราจะทำก็คือน้องน้อยที่ใกล้จะเป็นส่วนหนึ่งกับเดียวกับฝา
อะไรกุชชี่เหรอ
กุชชี่อันนี้ใช้มานานมากอีตัวสีนูดเขาอะเบอร์1เห็นขอบปากน้องซะ
เออ
เราจะเอา e Hourglass ตัวเดิมมากดสีเข้มลง
โอ้ยก็หวานขึ้นแต่ไม่ใช่หวานแบบเด็กอะ
นะหวาน คราวนี้มาลงไฮไลท์กันนะคะตาทุกอย่างถ้าเกิดสงสัยถามว่าเราจะทาตาอะไรไหมไม่ทุกอย่างจบแค่นี้ตอนนี้ผิวเราใช้ไฮไลท์ติดชมพูเป็นของ
ค่ะ
Benefit ชื่อว่า Tico ตากตี้นางจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
ว้า ว เชี่ยสีน่ารักว่ะ
แตะน้องที่ตรงปลายจมูกเล็กน้อยหมุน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 ไล่เห็นไหมมาแล้วจมูกมาแล้วน้องมาแล้วลงตรงนี้นะเห็นป่าว่าไอ้เจ้าที่กดเมื่อกี้นี่อยู่ตรงนี้เราไปด้านเหนือเขาขึ้นไปอ่ะ
กลมกลม จมูกมาแล้วน่ารัก
นี่
โอ้ยมีมิติสว่าง
ข้างนี้ไม่มีนะเห็นปะ
เออ
เราก็ไล่ต่อบีชอบเวลาที่มันเปื้อนคิ้วด้วยนะมันจะกลายเป็นสีทองทองที่คิ้วสวยนี่
รอรอรอ
blend ขอบทุกอย่างให้สบายๆกลมๆเรา relax นะตรงนี้เป็นวงหยีใช่ไหมคะคราวนี้เรามาทาตรงนี้ตรงไม่ใช่เปลือกตาด้วยซ้ำนะแค่ตรงเนี้ยเห็นปะ
ค่ะ อ่ะ
ใต้คิ้วอันนี้ เห็นปะแต่ว่าพอเราขยับตรงนี้มีเงาตรงนี้ขึ้นเงา
อ่ะ
นิดหน่อยตรงนี้เราเป็นคนหน้าผากแบนประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายลิปมันเบาๆพอให้เวลาที่มันโดนแสงมันสวย
เออมันจะพุ่งเฮ้ย
นี่คือลุคน้อยแต่มากซึ่งมันน้อยแต่มากจริงๆทุกคนเราก็ลองใส่เป็นเครื่องประดับเล็กน้อยเพื่อให้เห็นความไม่
จริง
casual
เกินไป
เท่าไหร่ใช่นิดๆหน่อยๆพอ
น่ารัก
เห็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราลองถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะว่าเวลามันกระทบกับแสงแล้วเป็นยังไงใครจะใส่เป็นแบบสไตล์
ค่ะ
blazer ไปที่งานก็ได้หรือว่าใครจะใส่เป็นชุดแบบสไตล์เดรสก็ได้เหมือนกันเสร็จแล้วนะคะวันนี้
เรียบร้อย
Wedding Makeup เป็น2สไตล์เป็นสายฝอกับสายเกานะคะก็หวังว่าจะชอบกัน
ขอบคุณที่ดู EP นี้มากๆนะคะแล้วก็อยากให้พวกเราเล่นสนุกหรือว่าแต่งหน้าแบบไหนอีกนะคะ
ก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า
กับยิบย่อยสวยอะเป็นลูกคุณฉันก็เป็นลูกคุณนะแต่น่าจะไม่ได้มาจากที่เดียวกันเนี่ย
เย้ เราเหมือน Serena and Blair เหมือนกันเนาะ
โหดไปเรื่อยๆเหรอ